ครับสวัสดีครับผมกองบ้านหนองแวงนะครับตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับเอ่อได้ถูกกลุ่มอีทองนะครับเหมาชัยนะครับฟาร์มเหมาชัยนะครับอยู่บ้านคำมืดนะครับไอ้พวกย่อเติมนะครับอีผ้านะครับอีผ้าลูกสาวมันชื่อตายนะครับกับบักโต้งนะครับนะครับไอ้พวกกบฏ V2K นี่นะครับนะครับตระกูลเยี่ยนซ่งนะครับไอ้พวกกลุ่ม V2K สำนักสงฆ์พระกระเทยโบนะครับนะครับเสื่อมศาสนานะครับลวงไทบ้านอื่นบ้านนั้นบ้านนี้ต่างจังหวัดก็มีนะครับจากการใช้เคียงไม้เคียงมือนะครับของข้าราชการบ่ฮู้ว่าลักลอบเอามาแต่ไสเอาหลอยเอามาแต่ไสจากทหารหรือตำรวจผมบ่รู้นะครับนะครับตอนนี้ก็อยู่ทางฟาร์มเหมาชัยพู้นเสียงทางหนึ่งนะครับอีลำไยเหมาชัยนะครับทองเหมาชัยนะครับชื่อชื่อเฟซมันก็ชื่อนี่แหละครับนะครับพวกเอาหน้าซื่อทั้งหน้าลูกกูหลานกูนะครับฆ่าไทบ้านเป็นว่าเล่นนะครับเบิ่งไปเบิ่งอั่นบ้านหนองแวงนะครับที่สำนักสงฆ์พระกระเทยโบนะครับพวกมันย้ายสถานที่ย้ายเรือนไปอยู่รอบวัดแล้วนะครับรอบรอบสำนักสงฆ์แล้วได้หลายหลังแล้วนะครับพ่อใหญ่ทองหมู่นี้พ่อใหญ่เหลียหมู่นี้นะครับสร้างเรือนใหม่ทุกหลังแล้วครับผลประโยชน์ของพวกมันนะครับนะครับกกโพธิ์บ้านหนองแวงอยู่ข้างตลอนะครับตรงข้ามไอ้ทางไปกระนวนถ้ามาจากน้ำพองนะครับหรือเสิร์ชเข้าไปเบิ่งโลดนะครับพวกนี้กบฏนะครับเป็นภัยต่อชาตินะครับเข่นฆ่าประชาชนทำร้ายฆ่าชีวิตประชาชนคนธรรมดาไทบ้านหลายชีวิตหลายครอบครัวหลายหมู่บ้านตำบลแล้วครับหลายอำเภอแล้วพวกมันจัดกินฆ่าชีวิตหลายหมู่บ้านแล้วทั้งยาบ้ายาเสพติดนะครับบักเบ้ก็ยังขายกันนะครับซุมเยียนซ่งนะครับยังขายยาบ้าสำนักสงฆ์นะครับพระกระเทยโบนี่นะครับฝากแชร์ซอยแหน่เด้อครับอันไหนเป็นข่าวได้ฝากแชร์นะครับเตือนภัยนะครับกลุ่ม V2K นะครับกลุ่ม V2K หมอชัยก็อยู่ฟาร์มหมอชัยก็อยู่ไอ้บ้านคำมืดนะครับเสิร์ชเข้าไปเบิ่งเอานะครับฝากแชร์ด้วยครับฝากแชร์เด้อครับ